ณหมู่เกาะที่อยู่ห่างไกลออกไประยะประมาณ 80 ไมล์จากทิศตะวันตกเฉียงเหนือของชายฝั่งประเทศสกอตแลนด์ในช่วงปีคริสตศักราช 1900 ได้มีการหายสาบสูญไปของผู้คุมประภาคารทั้ง 3 คนอย่างปริศนา และจนถึงในปัจจุบันแม้ว่าวันเวลาจะผ่านล่วงเลยมามากกว่า 100 ปีแล้วก็ตาม การสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็ยังคงไม่พบร่องรอย หรือหลักฐานอะไรเลยที่จะสามารถมายืนยันได้ว่าชายทั้ง 3 คนนั้นเขาหายไปไหน และหายไปได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้ผม Chopin TALK ENGINE จะอาสาพาเพื่อนๆทุกคนย้อนเวลากลับไป เพื่อให้ได้รับรู้เรื่องราวในตอนนั้นกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทั้ง 3 The Mystery of Flannan ประภาคาร3 สหาย สิ่งก่อสร้างที่เราเรียกกันว่าประภาคารนะครับที่จริงแล้วเนี่ยมันคือหอคอย หรือว่าตึกสูงที่คอยส่องแสงสว่างนำทางให้แก่ชาวเรือ ได้เดินทางไปยังจุดมุ่งหมายได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย โดยทั่วไปแล้วสิ่งก่อสร้างนี้มักจะถูกสร้างขึ้นบริเวณเขตพื้นที่ที่มีความอันตรายต่อการเดินเรือ และด้วยเหตุผลที่ว่าในสมัยก่อนนะครับยังไม่สามารถสร้างระบบควบคุมอัตโนมัติให้แก่ประภาคารได้ทำให้ประภาคารในแต่ละแห่งนะครับจำเป็นจะต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่เฝ้าประจำการ เพื่อคอยแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในทันทีตลอด 24 ชั่วโมง มิฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายต่างๆกับเรือที่กำลังแล่นอยู่บริเวณนั้นนั่นเองครับ ณ หมู่เกาะแฟรนแนนสถานที่ที่ไกลออกไปจากชายฝั่งตะวันตกของประเทศสกอตแลนด์นะครับหมู่เกาะแห่งนี้เป็นสถานที่รกร้างไร้ซึ่งผู้คนมาอาศัยเป็นเวลานาน ซึ่งน่านน้ำบริเวณแถบนั้นมักจะมีเรือต่างๆนะครับแล่นผ่านไปมาเป็นจำนวนมาก และเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวนี้เต็มไปด้วยโขดหินขนาดยักษ์ใหญ่มากมาย ส่งผลทำให้ในปีปีหนึ่งนะครับมีเรือเล็กเรือใหญ่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ที่ต้องมาพบจุดจบบริเวณหมู่เกาะแห่งนี้ และจนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1890 นะครับคณะกรรมการประภาคารเขตเหนือ พวกเขาได้ตัดสินใจสร้างประภาคารบนเกาะไอรีนมอร์เกาะที่มีความสูงมากที่สุดในบรรดาหมู่เกาะแฟรนแนนเพื่อหวังที่จะแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุจากการเดินเรือของบริเวณนั้น ซึ่งการสร้างประภาคารที่ว่านี้ก็เกิดความล่าช้ากว่ากำหนด และกินเวลาไปถึงหลายปีเลยทีเดียว เนื่องจากว่าสภาพอากาศบริเวณแถบนั้นนะครับมักจะเกิดพายุขึ้นอยู่บ่อยครั้งทำให้เป็นอุปสรรคในการขนส่งวัสดุและก็งานก่อสร้างนั่นเองครับ แต่ในที่สุดการก่อสร้างประภาคารแห่งนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลง และเปิดทำการเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เรือที่สัญจรไปมาบริเวณนั้นครั้งแรก เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1899 โดยตัวประภาคารแห่งนี้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด 4 คนด้วยกัน ซึ่งพวกเขาจะต้องคอยทำหน้าที่เฝ้าและอาศัยอยู่ที่ประภาคารแห่งนี้เป็นเวลา 6 สัปดาห์ติดต่อกัน ก่อนที่จะได้หยุดพัก 2 สัปดาห์ โดยบนเกาะจะมีเจ้าหน้าที่ผู้คุม 3 นายคอยประจำการอยู่ ในระหว่างที่อีก1คนเนี่ยจะได้กลับไปพักบนชายฝั่ง และทุกๆ 2 สัปดาห์นะครับจะมีเรือขนส่งนำเสบียงและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ รวมไปถึงนำผู้คุมคนที่4เนี่ยกลับมาเพื่อสลับเปลี่ยนกะงาน หมุนเวียนเปลี่ยนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยผู้คุมทั้ง 3 คนที่อยู่บนเกาะนะครับพวกเขาจะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ คอยดูแลรักษาความเรียบร้อยของประภาคารรวมไปถึงการควบคุมแสงสว่างและปรับระดับทิศทางความเร็วของไฟประภาคารสลับเปลี่ยนกะกันตลอด 24 ชั่วโมงและด้วยข้อจำกัดของเทคโนโลยีในการสื่อสารในสมัยนั้นนะครับที่ยังไม่สามารถเชื่อมสายโทรเลขในพื้นที่ห่างไกลได้ทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างประภาคารแฟนแนนกับพื้นที่แผ่นดินใหญ่จึงจำเป็นจะต้องใช้สัญญาณไฟจราจรในการสื่อสารเท่านั้นจะเรียกได้ว่าตลอดเวลาที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับพวกเขาจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกก็คงไม่ผิดการปฏิบัติหน้าที่บนเกาะของเหล่าผู้คุมนะครับก็สงบปกติดีตลอด1ปีที่ประภาคารแห่งนี้ได้เปิดทำการแต่แล้วปริศนาการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้คุมประภาคารทั้ง3คนที่มีชื่อว่าเจมส์ดูคัสโทมัสมาเชลและโดนัลด์แม็กอาเธอร์ก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 15 ธันวาคมในปีคริสตศักราช 1900 เรือกลไฟอาร์คเตอร์ที่ออกเดินทางจากบริเวณฟิลาเดลเฟียในขณะที่พวกเขากำลังแล่นเรือผ่านหมู่เกาะแฟลนแนนกัปตันโฮแมนเขาสังเกตเห็นว่าประภาคารแห่งนี้ไม่มีการส่องแสงสว่างนำทางให้แก่เรืออาร์คเตอร์แต่อย่างใดซึ่งมันถือเป็นเรื่องที่แปลกและผิดกฎระเบียบการทำงานของประภาคารเป็นอย่างมากเพราะกฎเหล็กหนึ่งข้อของผู้คุมประภาคารนั้นจะต้องมีผู้คุมอย่างน้อย1คนคอยเฝ้าสังเกตการบนหอคอยตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือกรณีอะไรก็ตามและไม่กี่วันต่อมานะครับหลังจากที่เรืออาร์คเตอร์เนี่ยได้เดินทางมาถึงท่าเรือปลายทางกัปตันโฮแมนเขาจึงได้รายงานเรื่องความผิดปกตินี้ให้กับทางคณะกรรมการประภาคารทราบในทันทีและเมื่อได้เห็นดังนั้นนะครับทางการจึงได้มีการออกคำสั่งให้ออกเรือบรรทุกเสบียงเฮสเปอรัสพร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ดูแลประภาคารกะต่อไปที่มีชื่อว่าโจเซฟมัวให้ออกเดินทางเพื่อไปตรวจสอบความเรียบร้อยของประภาคารแฟนแนนในทันทีแต่ด้วยความที่สภาพอากาศในตอนนั้นนะครับมีพายุที่รุนแรงมากส่งผลให้พวกเขาไม่สามารถทำการออกเรือตามคำสั่งได้ในตอนนั้นจนกระทั่งในวันที่ 26 ธันวาคมถัดจากวันออกคำสั่งเดินเรือมาประมาณ1สัปดาห์ในที่สุดพายุก็สงบลงและเมื่อเรือเฮสเปอรัสนะครับได้เดินทางมาถึงบริเวณหมู่เกาะแฟนแนนพวกเขาก็พบความผิดปกติว่าผู้คุมประจำการประภาคารนั้นไม่มีการชักธงขึ้นสู่ยอดเสาเพื่อส่งสัญลักษณ์ต้อนรับเรือตามที่มันควรจะเป็นกัปตันเรือจึงตัดสินใจบีบแตรส่งสัญญาณเรียกผู้คุมทั้ง3แต่ก็ไม่มีการตอบรับหรือแสดงตัวจากพวกเขาแต่อย่างใดเมื่อเห็นดังนั้นนะครับกัปตันจึงตัดสินใจจุดพลุเพื่อจะส่งเสียงเรียกอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไร้ซึ่งการตอบสนองใดๆอีกเช่นเคยเมื่อเห็นดังนั้นโจเซฟมัวจึงตัดสินใจนำเรือเล็กออกเดินทางไปยังเกาะเพียงลำพังเพื่อที่จะทำการสำรวจและก็ตามหาผู้คุมทั้ง3เนื่องจากว่าเขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติและเกรงว่าอาจจะเกิดเรื่องอันตรายกับพวกเขาก็เป็นได้บรรยากาศของเกาะในตอนนั้นเงียบสงัดมีเพียงแค่เสียงจากบรรดาเหล่านกนางนวลที่บินวนไปมาเหนือน้ำและเสียงคลื่นที่กระทบโขดหินเท่านั้นและระหว่างทางจากท่าเรือมายังประภาคารนะครับโจเซฟก็ได้ทำการส่งเสียงตะโกนเรียกผู้คุมทั้ง3ตลอดทางแต่ก็คงมีแค่ความเงียบไม่มีการตอบรับใดๆเลยแม้แต่น้อยเมื่อมาถึงประภาคารก็พบว่าประตูทุกบานถูกปิดอยู่และเมื่อโจเซฟก็ได้ลองทำการเปิดประตูเข้าไปสำรวจก็พบว่าไม่มีวี่แววของการอาศัยอยู่ของผู้คุมทั้ง3เลยแม้แต่น้อยและยังคงมีร่องรอยต่างๆที่สามารถสร้างความประหลาดใจและก็สับสนให้กับโจเซฟได้อย่างมากก็คือเตาผิงที่ไม่ได้ทำการติดไฟมาเป็นเวลานานหลายวันพร้อมกับนาฬิกาไขลานที่หยุดเดิน ซึ่งหลักฐานเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาทั้ง3นั้นอาจจะหายตัวไปนานมากกว่า1สัปดาห์แล้วก็เป็นได้ และเมื่อเห็นดังนั้นนะครับโจเซฟเขาจึงรีบกลับมายังเรือเฮสเปอรัสเพื่อที่จะรายงานสิ่งต่างๆที่ตนได้พบเจอแก่กัปตัน พร้อมกับทำการขอลูกเรืออีกจำนวนหนึ่งเพื่อกลับมาช่วยตามหาผู้คุมทั้ง3บนเกาะอีกครั้ง และหลังจากที่พวกเขาได้ทำการแยกย้ายกันออกสำรวจบนเกาะอย่างละเอียดนะครับ ก็ไม่พบวี่แววของผู้คุมทั้ง3เลยแม้แต่เงา ในตอนนั้นโจเซฟและลูกเรืออีก3คนนะครับถูกออกคำสั่งให้อยู่บนเกาะรับหน้าที่ดูแลรักษาการแทนผู้คุมทั้ง3ที่หายตัวไป ในขณะที่กัปตันเองนะครับก็ทำการรีบเดินทางกลับมายังชายฝั่ง เพื่อที่จะทำการส่งโทรเลขแจ้งเรื่องการหายไปของผู้คุมแก่คณะกรรมการประภาคารให้ทราบในทันที ซึ่งในตอนนั้นพวกเขาทั้งหมดนะครับคาดการณ์กันว่าผู้คุมทั้ง3นี้อาจจะโดนคลื่นหรือว่าลมแรงพัดพวกเขาหายไปในทะเล แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับกัปตันเขาก็ยื่นเรื่องขอให้มีการสืบสวนต้นตอสาเหตุของเรื่องราวนี้อย่างเป็นทางการโดยด่วน จนในที่สุดในวันที่ 29 ธันวาคมนะครับโรเบิร์ตโมเฮดหัวหน้าคณะกรรมการประภาคารเขตเหนือ ก็ได้เดินทางไปยังหมู่เกาะแฟรนแนนเพื่อที่จะทำการสืบสวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยตัวเขาเอง ผลจากการสืบสวนและข้อมูลที่ได้จากโจเซฟมัวนะครับ พวกเขาพบสิ่งผิดปกติมากมายที่สามารถสร้างความสับสนให้แก่เรื่องราวนี้ได้เป็นอย่างมาก เช่นเตียงนอนของชายทั้ง3คนก่อนที่พวกเขาจะหายตัวไปนะครับ มีสภาพที่รุงรังไม่ได้มีการพับจัดเก็บแต่อย่างใด และภายในห้องครัวก็พบว่ามีอาหารที่ถูกกินไปครึ่งหนึ่งเหลือทิ้งไว้บนโต๊ะ พร้อมกับมีเก้าอี้1ตัวล้มลงกองกับพื้นราวกับว่ามีเหตุการณ์เร่งด่วนเกิดขึ้น ที่ทำให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องรีบลุกออกจากเก้าอี้ ส่วนที่ราวแขวนเสื้อก็พบว่าชุดกันฝนของผู้คุม2ใน3หายไป เหลือทิ้งไว้เพียงแค่1ชุดเท่านั้น แต่สิ่งที่สามารถสร้างความประหลาดใจให้แก่พวกเขาได้มากที่สุดก็คือสมุดบันทึกรายงานประจำประภาคาร ที่เหล่าบรรดาผู้คุมต้องทำการเขียนบันทึกรายงานสถานการณ์ระหว่างทำงานในทุกๆวันลงไป ซึ่งมันถูกเขียนโดยโทมัสมาเชลผู้คุมลำดับที่2มีใจความว่าวันที่ 12 ธันวาคมในคืนนี้สภาพอากาศฟ้าฝนมีพายุที่รุนแรงมาก ชนิดที่ผมไม่เคยพบเจอมาก่อนในชีวิต หัวหน้าดูคัสก็มีท่าทีที่หงุดหงิด ส่วนแม็กอาเธอร์เขาเริ่มมีสีหน้าท่าทางที่หวาดกลัว แต่อย่างไรก็ตามการทำงานก็ยังคงเป็นไปตามปกติ แสงสว่างจากประภาคารก็ยังคงส่องแสงนำทางให้เรือในทะเลได้อยู่ วันที่ 13 ธันวาคม พายุฝนก็ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่อง และคลื่นทะเลก็มีความรุนแรงมากกว่าเมื่อวาน หัวหน้าดูคัสเอาแต่นิ่งเงียบไม่พูดจากับใครส่วนแม็กอาเธอร์ก็เอาแต่นั่งสวดมนต์ภาวนาให้พายุสงบลง ท้องฟ้าในตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเทา พายุฝนแรงมากถึงขั้นที่เราไม่สามารถออกจากประภาคารได้เลยทีเดียว วันที่ 15 ธันวาคม ในที่สุดพายุก็สงบลง พระเจ้าทรงอยู่เหนือทุกสิ่ง และนอกจากหลักฐานต่างๆที่ได้จากในประภาคารรวมไปถึงสมุดบันทึกของผู้คุมนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ยังได้ทำการสำรวจบริเวณพื้นที่ท่าเทียบเรือชายฝั่งตะวันตกของเกาะแห่งนี้ แล้วก็พบร่องรอยต่างๆที่มีความเสียหายอย่างหนัก เช่น ราวเหล็กต่างๆที่มีลักษณะบิดเบี้ยวผิดรูปพร้อมกับสนามหญ้าที่มีสภาพเหมือนถูกลมพัดกระชากซึ่งหลักฐานเหล่านี้นะครับก็สามารถแสดงให้เห็นได้ชัดว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมีความเป็นไปได้สูงมากครับที่บริเวณแห่งนี้จะมีพายุลมแรงเกิดขึ้นตามที่สมุดบันทึกได้กล่าวไว้แต่เรื่องที่น่าแปลกและทำให้เรื่องราวเหล่านี้มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือบันทึกการเดินเรือในช่วงระหว่างวันที่ 12-15 ธันวาคมนั้นไม่ได้มีการระบุว่าบริเวณแถบนั้นมีพายุรุนแรงแต่อย่างใดครับแถมยังมีเรืออีกจำนวนมากที่แล่นผ่านหมู่เกาะแห่งนั้นตามปกติในวันดังกล่าวหรือสภาพอากาศพายุที่รุนแรงนั้นจะเกิดขึ้นในบริเวณรัศมีวงแคบซึ่งถือเป็นเรื่องที่แปลกและเกิดขึ้นได้ยากอย่างมากหรืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่ผู้คุมได้เขียนลงไปในสมุดนั้นเป็นเพียงแค่อาการผิดปกติบางอย่างของพวกเขาที่ทำให้เกิดภาพหลอนและเห็นสิ่งต่างๆตามที่พวกเขาได้เขียนบันทึกลงไปในสมุดและหลังจากที่ได้มีการรวบรวมเก็บข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ทั้งหมดนะครับไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยข่าวเรื่องราวการหายตัวไปอย่างปริศนาของผู้คุมทั้ง3ก็ถูกพูดต่อกันไปทั่วแผ่นดินใหญ่จนทำให้มีการคาดเดาและทฤษฎีต่างๆมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวนี้โดยทฤษฎีข้อแรกก็คือเนื่องจากในสมุดบันทึกทำงานนะครับได้ระบุไว้ว่าหลังจากที่มีพายุรุนแรงเกิดขึ้นพวกเขาทั้ง3อยู่ในสภาวะที่กดดันและมีอาการที่หวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดจึงเป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาทั้ง3อาจจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งเสียสติและตัดสินใจกระโดดลงทะเลไปแต่จากข้อมูลประวัติการทำงานของผู้คุมทั้ง3นะครับพบว่าผู้คุมทั้ง3นี้มีประสบการณ์ทำงานในด้านนี้มาเป็นหลายปีซึ่งพวกเขาก็น่าจะรู้ดีว่าประภาคารจะถูกออกแบบมาตามหลักวิศวกรรมให้ทนต่อสภาพแรงลมได้เป็นอย่างดีและยิ่งเป็นประภาคารแห่งนี้ที่มีอายุการใช้งานเพียงแค่1ปีเท่านั้นครับดังนั้นการหลบซ่อนภัยอยู่ในประภาคารเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดอันตรายขึ้นแต่อย่างใดรวมถึงแม็กอาเธอร์ที่เขาเคยเป็นถึงอดีตหน่วยนาวิกโยธินนะครับจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากที่เขาจะเสียสติและมีอาการหวาดกลัวจากเพียงแค่พายุลมที่เกิดขึ้นเท่านั้นส่วนทฤษฎีข้อที่2ก็คือมีความเป็นไปได้ไหมว่าในวันที่15ธันวาคมหลังจากที่พายุได้สงบลงมีผู้คุม2คนได้ออกทำการสำรวจความเรียบร้อยพื้นที่บริเวณเกาะและในขณะนั้นอยู่ๆก็มีพายุรุนแรงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งทำให้มีผู้คุม1คนถูกคลื่นซัดพัดตกทะเลไปส่วนอีก1คนเมื่อเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งกลับไปตามขอความช่วยเหลือจากผู้คุมอีก1คนที่อยู่บนประภาคารและเมื่อได้ทราบเรื่องผู้คุมคนที่3จึงได้รีบวิ่งลงมาเพื่อหวังที่จะช่วยเพื่อนจึงเกิดเป็นร่องรอยของอาหารที่กินเหลือทิ้งไว้บนโต๊ะบวกกับเก้าอี้ที่ล้มลงและชุดกันฝนที่ถูกแขวนเหลือทิ้งไว้เพียงแค่1ตัวซึ่งหลักฐานทั้งหมดแสดงให้เห็นว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นจริงๆและในระหว่างที่พวกเขาทั้งคู่กำลังช่วยเหลือเพื่อนอยู่นั้นพวกเขาก็ถูกคลื่นทะเลซัดหายไปเช่นกันส่วนทฤษฎีข้อที่3นะครับก็มีความเชื่อกันว่ามีความเป็นไปได้ที่ผู้คุมที่ชื่อว่าแม็กอาเธอร์นี้ที่เขามีประวัติส่วนตัวเป็นคนมีนิสัยก้าวร้าวหัวรุนแรงอาจจะเกิดทะเลาะและผิดใจกับผู้คุมคนใดสักคนหนึ่งและมีการลงไม้ลงมือกันถึงขั้นเสียชีวิตก่อนที่เขาจะทำการทำร้ายผู้คุมอีกคนหนึ่งเพื่อหวังที่จะปิดปากหลังจากนั้นเขาก็ทำการโยนร่างของผู้คุมทั้งสองลงทะเลไปเพื่อที่จะทำการอำพรางคดีและเขาก็เกิดอาการหวาดกลัวความผิดคิดสั้นกระโดดน้ำตามลงไปเพื่อจบเรื่องราวทั้งหมดหรืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่ได้จบชีวิตตัวเองลงแต่อาจจะหลบหนีไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งโดยวิธีการที่พวกเราคาดไม่ถึงและทฤษฎีข้อที่4หรือว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นปฏิบัติการลับของทางรัฐบาล ที่ต้องการกำจัดพวกผู้คุมทั้ง3แต่มันก็มีประเด็นอยู่ตรงที่ว่ามีเหตุผลอะไรที่ต้องกำจัดชายทั้ง3คนที่ทำงานอยู่ไกลสุดหูสุดตาเขตดินแดนในทะเลเพราะเนื่องจากว่าชายทั้ง3คนนี้ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบรัฐบาลหรือว่าเรื่องการเมืองแต่อย่างใดทำให้ทฤษฎีข้อสุดท้ายนี้ดูมีความขัดแย้งและมีความเป็นไปได้น้อยที่สุดสำหรับผมและจากเนื้อหาเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับส่วนตัวผมก็มีความเห็นว่าผู้คุมทั้ง3เขาน่าจะหายตัวไปด้วยเหตุผลตามทฤษฎีข้อที่2เนื่องจากเหตุผลต่างๆมันดูสอดคล้องกันเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสภาพอากาศที่บันทึกลงในสมุดบวกกับหลักฐานความเสียหายบริเวณแถบนั้นว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเคยเกิดพายุรุนแรงขึ้นจริงๆแถมยังมีหลักฐานร่องรอยเรื่องอาหารที่กินเหลือเก้าอี้ที่ล้มลงชุดกันฝนที่เหลือเพียงแค่1ชุดที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าประภาคารแห่งนี้เคยมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นจริงๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีการพบร่างของผู้คุมทั้ง3ในทะเลบริเวณแถบนั้นแต่อย่างใดจึงทำให้การหายตัวไปของเหล่าผู้คุมนะครับยังคงไม่มีหลักฐานหรือว่าเหตุผลใดๆที่จะสามารถมาเป็นบทสรุปของเรื่องราวนี้ได้อย่างชัดเจนวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับเรื่องราวนี้ก็เป็นที่สนใจมากขึ้นจนถูกนำออกมาตีแผ่สร้างเป็นหนังหรือภาพยนตร์ต่างๆที่ให้มุมมองเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับมากมายที่เหล่าผู้คุมได้เจอในระหว่างปฏิบัติงานในประภาคารซึ่งแต่ละเรื่องก็จะให้มุมมองที่แตกต่างออกไปนะครับเผื่อว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่สนใจและอยากรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประภาคารในมุมมองอื่นๆบ้างก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับจนถึงปัจจุบันแม้ว่าวันเวลาจะผ่านร่วงเลยมามากกว่า100 ปีแล้วก็ตามเรื่องราวการหายตัวไปของพวกเขาทั้ง3ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบจวบจนทุกวันนี้ครับและสำหรับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวนี้คิดว่าการหายตัวไปของพวกเขาทั้ง3เนี่ยจะมีความเป็นไปได้ตามทฤษฎีข้อไหนมากที่สุดหรือถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดทฤษฎีข้ออื่นที่นอกเหนือจาก4ข้อนี้นะครับยังไงก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ให้ผมและเพื่อนๆท่านอื่นได้อ่านไว้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้นะครับเพื่อที่เวลาผมทำการอัพคลิปใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็ได้รับรู้แล้วก็รับชมก่อนใครเลยแหละครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยเข้ามารับชมและสนับสนุนช่องเล็กๆของผมหากข้อมูลในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและสำหรับเรื่องราวตอนต่อไปที่ผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนั้นจะเป็นเรื่องราวอะไรก็โปรดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ผมโชแปง Talk Engine ก็คงต้องลาไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ